ดึงทุนจมให้ลงไปเลยเดี๋ยว ไม่ เอามันคูไปเลย เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วสองคันเลยเอาเร็วเอาเร็ววัด แล้ววะ วัดโอ้ วางไว้ทุ่นจมเฉยครับ เอา มีปลาเล่นทุ่นกันอีกแล้วครับมีปลาเล่น วัดครับโอ้ คันลอยเหยื่อเรามีปลานะครับ จะวิ่งครับผม เรียบร้อยครับผม6 ตัวครับปลาแกงเราวันนี้ครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่คลองบ้านได้นะครับกำลังหาจุดตกอยู่ครับติดเหยื่อกุ้งกับปลาทูแขกมาวันนี้ผมจะลองตก โดยการ ใส่เหยื่อกับตาเบ็ดโดยไม่ใส่ตะกั่วดูนะครับเป็นการตกปลาโดย ไม่ต้องใส่ตะกั่วครับก็คือเกี่ยวเหยื่อแล้วลอยไว้เลยลองดูครับว่ามันจะมีปลามากินแล้วปลาอะไรจะกินนะครับก็จะมีคันที่เกี่ยวเหยื่อลอยคันนึงครับแล้วก็อีกคันนึงเป็นคันเหลืองใส่ทุ่นเหมือนเดิมครับเอามา2 คันครับวันนี้เดี๋ยวตกลองดูครับวันนี้น้ำ12ค่ำครับช่วงนี้ ตอนนี้น้ำกำลัง13 12 12ไง11 11ค่ำครับ ตอนนี้น้ำกำลังอยู่นะครับจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงครับ น้ำกำลังนิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวลองดูครับไปเจอจุดตกแล้วลองดูกันครับตกปลาโดยการ ไม่ใส่ตะกั่วครับวันนี้ลอยเหยื่อตกปลาครับ เราจะได้ปลาอะไรบ้างครับ ถึงหมายแล้วครับเราลองหมายนี้กันดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเกี่ยวคันลอยทุ่นสีเหลืองด้วยเหยื่อกุ้งนะครับแล้วก็คันที่ ลอยเหยื่อไม่มีตะกั่วผมจะใช้เหยื่อปลาทูแขกนะครับมาครับลุ้นกันครับ เราจะได้ปลาอะไรบ้างครับคันนี้ลอยทุ่นครับคันสีเหลืองเรา ลอยไป โอเคครับผม ลอยทุ่นลงไปก่อนแล้วนะครับ ลอยทุ่นลงไปแล้วนะครับ นี่ครับต่อไปมาดูคันลอยเหยื่อเราครับนี่ครับ ผมใช้เบ็ดเบอร์8นะครับแล้วก็ไม่ใส่ตะกั่วนะครับเกี่ยวเหยื่อแล้วก็ลอยไว้เลยนะครับ มาดูกันครับ เกี่ยวเป็นเหยื่อปลานะครับ ฮะ เราลองจุดนี้ก่อนนะครับนี่ครับเกี่ยวเหยื่อปลาแล้วลอยเลยครับ
โอ้จมเหลาจมเลย
เริ่มเลยเก๋ยุ่งเร็วเร็วตาเป็นเมฆเลยเก๋คลองแล้ว
ไอ้กี มีการนี่ก็อยู่
เรียบร้อย คลองไหม คลองแล้ว เฮ้ยคลองเดียวแล้ว กินพาไม่ทันเนี่ย นี่ครับ เกี่ยวเหยื่อปลาลอยไว้นะครับโดยไม่ต้องใส่ตะกั่วนะครับลอยไปเลยนะครับ ลอยไปหาปลา อะไรอะ ปลาอะไรอะ ทางไฟ นี่ครับลอยไปครับ มาลุ้นกัน
มันอาจจะนะคือจำเต็ม
ลอยไว้ประมาณนี้นะครับ
โอ้โหหมดเลย
ลอยเหยื่อไม่ใส่ตะกั่วครับนี่ใส่ทุ่นครับ ลุยครับ
มาแล้ววันเดอร์
ตอนนี้ 4:30 แล้วนะครับพายไปพายมายังหาปลาไม่เจอครับสุดท้ายคันลอยเหยื่อเราผมต้องใส่ตะกั่วฟิวไปนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นไม่ทันปลาเล็กครับ นี่ครับใส่ตะกั่วฟิวนิดนึงนะครับถ้าไม่ใส่นี่ปลาเล็กกินหมดครับเมื่อกี้ ลองปุ๊บโดนกับปลาขี้ก้างกินหมดเลยครับก็ใส่ตะกั่วนิดนึงใช้เหยื่อปลาครับลองดูครับ ลองก่อนเลยครับลองก่อนได้ปลาก่อน ลอยเหยื่อ ลองเร็ว ลอยเหยื่อ ผมไม่ผูกสายหน้าเลยนะครับเพราะเมื่อกี้ขาดครับก็ใส่ตะกั่วแล้วก็ผูก ได้เลยกี่ เอาฟิต ผูกเลยครับ ได้แล้วครับเอาประมาณนี้ลองดูก่อนครับ
อยากไอ้เลยนะ
ง่ายเลยทีเดียวเรือ ตะง่ายเลย อันนี้มันถึงพื้นนี่หว่าอะไรไปน่าจะถึงพื้นครับเอาขึ้นหน่อยครับเดี๋ยวมันจะ ฮะ
อะไร
ไอ้นั่นจะไปเข้าแขมัน
เอาเสีย
แล้วก็คันลอยทุ่นเราเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวกุ้งครับ ลอยไว้ลองดูครับ อย่าไปเข้าแขมันในนั้นนะ
อันตราย
อันตรายยังหาปลาไม่เจอเราต้องหาปลาให้เจอโอ้โห ลอยทุ่นอยู่เปื้อ วัดน้ำก่อนครับมันโอ้มีปลาเล่นเหยื่อนะครับ เดี๋ยวขอวัดน้ำคันนี้ก่อนครับให้กินไปเลยคันนั้นให้กินไปเลย กินแล้วครับปลากินอยู่ คันลอยเหยื่อเรามีปลาเล่นอยู่นะครับ วัดน้ำหน่อย โอเคครับ สองคันเรียบร้อย ผ่าน เอาเร็ว
แล้ว
เอาเร็ว เอาเร็ว
ยักมาแล้ว
โยแล้วเร็ว
ยักมาแล้ว
สึนามิมาแล้ว
ขนาดย่อมย่อมนะครับ
ย่อมปลากินนะ เอาเรือเอียงมานี่แล้ว ระวังจีคล้องนะคราวนี้ เดี๋ยวคอยพาถ่ายกลับเอาไม้พายโอ้ปลากินคันลอยทุ่นดึงจมเลยครับดังตุ๊บเลยเก๋ <laughs> ปลาดึงทุ่นดังตุ๊บเลย ลอกแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
ระวังก่อนกินแล้วครับ
ดึงทุ่นก็ดังตุ๊บ
จมมาเลย
จมไปเลยดึงเอาคืนมา ไหนอ่ะ วัด สงสัยเหยื่อหมดแล้วครับดึงทุ่นดังตุ๊บเอาขันนุกับปลากินเอา อย่างยุ่ง เดี๋ยวต้องเอาไม้พายขัดท้ายอ้อเนาะล่ะ ลอกแล้วดึงทุ่นดังตุ๊บ
นี่ห้องอะไร
เอาจมแล้วครับ จมแล้วปลาอะไรอ่ะ ขี้กลางไม้อ่ะ ทำไม่ทัน เอาดึงจมเลยครับเมื่อกี้
นี่ให้ต่อเยอะ
ไม่คันนั้นไม่ต่อแต่คันนี้ดึงถุนจมให้ลงไปเลยเดี๋ยว
ต่อแต่นะต่อแต่นะ
ไม่
ต่อแต่
เอามันคูไปเลย เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วสองคันแล้วเอาเร็วเอาเร็ววัดไม่ยุ่ง
เดี๋ยวต้อง
ไม่ยุ่งก็บนนะพาไปเร็ว เอาเร็ว ไงวะ
ค่อยเลย
เอาอันนี้ก็กิน อันนี้ก็กิน อันนี้ก็กินครับ เดี๋ยวมันกินแน่ๆก็พอนะ กินอยู่ครับกินอยู่กินอยู่ กินอยู่ครับ กินอยู่กินอยู่ คันนู้นไม่ได้ใส่เยื่อดีอะคันนี้ก็กินเอาไม้พายงัดท้ายอ้อได้มันมาเชี่ยงวันนี้ เอาไม้พายงัดท้ายอ้อได้เก๋ เอาแล้ว ปลาอะไรวะ
ไปมอใส่น้ำ
เดี๋ยว ทำเยื่อก่อน เอาไม้พายขัดท้ายอ้อได้
โอ้ยไป โอ้เดี๋ยว นู่นไปบริษัทนี้ ผมไปละผมมาหนังเลย ไปตุ้งไปเลย
อะไรนะ
ประมาณ
อะไรอะ
มันจะร้านเรา เยอะอย่างวะ มานั่งมันต้องมาเลย ช่วงเลย
ผมเด็กดีไม่ดูด
มันโต๊ะมาบน
ผมพนวิ่งแล้วนั้น
วิ่งแล้วบน
คลองไม้เอามัน <laughs> บอกปลาจะกิน
อ่ะขอเถอะ
ปลากินปลาครับ เอาขังไฟ ในที่สุดครับคันลอยเหยื่อเราได้ข้างปานมาแล้วครับ กินแรงแล้วมั้ง ข้างปานใช้สวยนะครับข้างปานเหลืองครับกินคันลอยเหยื่อนะครับ ก็ปิดกองพอดีปลากินเวน
กูเสียให้หมดแล้ว
อยู่ไหนหน้าเนี่ยอยู่ไหนหลังนะ
วงหมด
นี่ครับคันลอยเหยื่อได้ข้างปานมานะครับ คันนุ่งเงียบกริบอ่ะ อยู่แล้วก็พร ไปโอ้ตามะช่วย ตีมิ ถึงดินแน่ตามะ ตรงนี้ก็ตอนแล้วนี่ตรงที่หัวเรือ
แค่นั้น เดี๋ยวไป
กุ้งอย่างเป็นกุ้งอยู่อ่ะ
ไม่เชื่อนะ
มันขึ้นตายจะกินนะ เอาคุณจอม อะไรวะ
ไปเลยไปเลยเฮ้ยเลย
วัดโอ้ วางไว้ทุ่นจอมเฉยครับ เอา ข้างไฟ โอ้ข้างไฟ โอ้ข้างปานใช้สวยเลยครับโอ้ตาย ตอนนี้1แต้มเสมอกันนะครับลอยทุ่นกับลอยเหยื่อข้างปานตัวใหญ่เลยครับข้างไฟตัวใหญ่เลย
นี่ว่าเข้าป่าเนาะ เข้าป่า
นี่ครับ
ว่าเข้าป่า
ข้างปานครับสายสวยเลยครับเห็นไหมครับ4 นิ้วนะครับตัวนี้กินลอยทุ่นนะครับใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย ข้างปาน ตัวนี้เข้าป่า เอา
เข้าป่าเนี่ย ช่วยนั้น หลังช่วยนั้น
เสมอกันแล้ว 1-1เข้าไฟใหญ่โตนะ ใหญ่เลย
กลางไฟจะได้คิดดู
10 ตัวเป็นโลเลยกูบน มีปลาเล่นทุ่นกันอีกแล้วครับมีปลาเล่น โอ้ข้างไฟแล้ว ข้างปลาอีกแล้วครับ ลอยทุ่นตัวที่2นะครับเอาลุดพอดี <laughs> ดีกว่าลุดบนเรือ ไม่ได้เลยอ่ะ มาอีกแล้วหลุดบนเรือพอดีนะครับกินลอยทุ่นนะครับ
เรียกว่าได้ตัวทับบานเลย
ลอยทุ่นนำไป1แล้วครับ 2-1แล้วครับตอนนี้
ตัวทับบาน
เรากูลองเปลือ กูมันลองเปลืออะไรนะกูมันนะกินไม่กินอะไรดิ พอเปลือนี่มันเอาจริงเลยใส่วะ มันเกี่ยวเยื่อโคตรยะเลย เผลอไม่ได้ เผลอเป็นโดน ไม่แน่อาจจะกินจริงนั่นแหละ
อย่างนั้นนะ
เออ
อย่างนั้นมันแล้วอ่ะ
จอมอีกแล้วครับ
มาเก็ต
ปลาไรวะนี่เก๋ จอมอีกแล้วครับ วัดครับ โอ้ โอ้โอ้
มาเร็วมาเร็ว
มาอีกแล้วครับ ไม่รู้มอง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 
โอ้มอง
มอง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 ก็มองครับมาแล้วครับ
มาเร็ว
โอ้ยมองมาแล้วสวยแล้วก็เจ๊นะเอาบัง ไอ้ คันเราเอาลุดพอดีโจดีมันลุดบนนี้
รถแต่
เออ
เรือดิ
ลุดบนเรือท้องเทีย ครับได้เอาปลากินปลากินคันลอย
ไม่ยุด
คันนู้นไม่ทันเก็บเทีย
เอาแล้วที่กินหิว
เออ ปลากินคันลอยเหยื่อครับ กระมองผมวางอยู่นะครับคันลอยเหยื่อปลากินครับ
ไม่กินนะ
ไม่ได้แล้ว เงียบแล้ว เงียบแล้วครับ 3-1แล้วครับตอนนี้ กระมองซ้ายสวยเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ 3-1ครับลอยทุ่นนำไปแล้วครับ <laughs> ลอยทุ่นกับลอยเหยื่อบังผมลอยทุ่นไปคันนึงถึงลอยเหยื่อเฉยๆคันนึง <laughs> นู่นทุ่นโกนู่น มุดมองมุดมองอยู่ โน่นกนั่นจับปลาได้แล้ว
เราละ
เออ
ปลาถูมั้ยมาสิ ปลาถูเข้ม
มีปลาครับ มีปลาเล่นคันลอยเหยื่อแล้วนะครับ ปลานี่พอจับถึงไม่เอาเลยนะมันนะ
มาเร็ว
อะไรนั่น
มาเร็ว
ตะมา
กินได้แล้ว
3-2ครับ คันลอยเหยื่อได้ตะมะมาครับ เอาเลยเดี๋ยวรุดหลาวันนี้ นี่ครับ ตะมะไซสวยครับ 3-2แล้วนะครับ แสดงว่านี่ มันไล่จนถึงพื้นเลยนี่ 3-2กินเหยื่ออะไรวะเดี๋ยว จะไม่ตาย กินเหยื่ออะไรวะ เหยื่อปลาเหยื่อกูไม่รู้ ทำไม่ได้ เหยื่อปลาแล้วกัน ลอยเหยื่อต่อไปครับ 3-2แล้วครับเกือบเสมอกันแล้วครับ ฮะ คันลอยเหยื่อมีปลาเล่นอีกแล้วครับ นั่นครับ มีปลาเล่นอีกแล้วครับ ยังเล่นอยู่นะครับ วัดครับโอ้ คันลอยเหยื่อเรามีปลานะครับ สวิงครับผม สวิง โอ้ คันลอยเหยื่อเรามีปลาครับโอ้ ขี้ตังขี้ตัง
ตังมาเลยครับคน
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยว เรียบร้อยครับ เสมอครับ 3-3 ครับลอยเหยื่อเหมือนจะชนะนะครับ <laughs> ได้คิดตังหน้าแห้งครับ ตัวเบลเลอร์เลยกลืนเลยครับผมเนอะ นี่ครับลอยเหยื่อเราครับคิดตังหน้าแห้งครับ ลอยเหยื่อ คิดตังหน้าแห้งนะครับสายสวย กลืนเลย
สมปรารถนาดำทนเลยครับ
กลืนเลย
สมปรารถนาดำทนเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวให้ดูครับ
เอา
คิดตังหน้าแห้งครับกับลอยเหยื่อนะครับเหมือนจะนำลอยทุ่นเลยครับตัวนี้ตัวเดียว
สมปรารถนาดำทนเลยครับ
กลืนเลยแต่ว่า เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับ
ทำไมมันโต
ตอนนี้ แบตลอยเหยื่อนะครับขาดไปแล้วครับปลากลืนนะครับเมื่อกี้ขาดในปากปลานะครับเรามาดูสรุปครับวันนี้ระหว่างลอยทุ่นกับลอยเหยื่อคันไหนชนะครับมาดูกันครับ เราเริ่มจากนี่ครับ ที่ตังหน้าแห้งใหญ่นะครับจากลอยเหยื่อครับ1ตะมะจากลอยเหยื่อ2ข้างปานใหญ่ตัวนี้ได้จะเบ็ดได้ ลอยเหยื่อนะ ลอยเหยื่อ3กระมองครับจากลอยทุ่น4ข้างปานจากลอยทุ่น5ข้างปานจากลอยทุ่น6ตัวนะครับผม ก็เท่ากับว่า เมื่อกันไหมนี่ เสมอกันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าได้อย่างละ3ตัวแต่ว่าลอยเหยื่อเราได้ปลาใหญ่นะครับก็คือได้ขี้ตังหน้าแห้งไปนะครับ เรียบร้อยครับวันนี้ถุงหมานทำงานครับเอาปลาใส่ถุง เอากุ้งเอากุ้งเอา ไปเลยถุงหมานทำงานแล้วครับ ข้างปาน1 2กระมอง ข้างปานใหญ่ ตะมะครับ ขีดตังหน้าแห้งครับ เรียบร้อยครับผม6ตัวครับปลาแกงเราวันนี้ครับผม ลอยทุ่นกับลอยเหยื่อเสมอกันนะครับ ไปก่อนครับผมคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ ปิดคลิป